เราคิดจะคิดแล้วว่าเพราะว่าเจ้าสิขาไปว่าเอาไปตอนเขาโดดเรื่องคุณบ่เรื่องงานมึงอีกว่า
หมอนยอคอสีน้ำตาล
Say hi say hi หน่อยนะครับ โอ้โหออกงานวันแรกในรอบ
พอชั่วแล้วพอไม่แล้วแล้วเพราะว่า
หลายเดือน
โอ้แสดงว่าเขาโมกัน
สวัสดีครับอ้าย รอบงานแรกแล้วนี่เปิดซิ่งแหกหมาน
เปิดจริงครับ
ครับ
จะสู้ครับ
ครับอ้าย
เมื่อย
ครับ
ไม่ว่า
<laughs> เอา หาหมองอยู่หมองเศร้าบ่นี่เฮา
พี่เป็นขยายจะบอกพี่หญิงเอาลงมา
ขับรถโดยพี่ต้อมนะ ทุกคน สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC สุภูสุพลเด้อแห่งบ้านแสนทองฟินแลนด์และทุกท่านครับกำลังสิเดินทาง นะครับ ออกงานนอกเนาะวันนี้เดินทางไปที่กรุงเทพนะอาจารย์ต้าก็เปิดซิงแหกหมานนะครับกับทีมงานแสนทองฟินแลนด์
ครับ แหกมันครับ
นะครับ ไม่ใช่ของใครนะ
เดินทาง
เดี๋ยวดูคนอื่น
เดินทางแล้ว
เดี๋ยว
อาจารย์ไปที่แต่งตัวเท่แท้ น่ารักจังเลย
เป็นไงอ้ายรู้สึกยังไง
หมุนหมุนหมุนตัวหมุนตัว
จะ ได้ประสบ
แต่ว่าอ้ายก็ออกงานดูอยู่ดอก
เป็นน่ารัก
แม่ในงานนอก
งานนอก
จ้าสาธุ
ตั้งแต่
ดูอยู่
กันไปนะคะพี่น้อง
ครับ ก็จะเป็นงานแรก
เป็นครั้งแรกบ่เอาหอดผ้าห่มบ่เอาหอดอหย่างมากงงเบิด
สำหรับ แมน
เอาบ่
ได้หาให้ได้ล่ะ
โอ้
เป็นครั้งแรก
วันนี้เราออกงาน
สำหรับ
งานแรกของพี่ตาด้วย
งานอยู่แบบงานที่อยู่กับแสงทองฟินแลนด์
ครับ
แต่ว่าก็มีประสบการณ์จาก
ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้ไปกรุงเทพครับ
งานที่เคยออกแต่เก่าแต่ว่าก็บ่ได้อยู่ใน
ครับอ้าย
เดินทางปลอดภัยนะป่าอย่า
วงใหญ่ๆแนวนี้
ครับ
ตามเพื่อนไปน้ำตาลไม่ได้ไปนะคะน้ำตาลไข้นะ
นะครับก็ สู้ครับ ลองดูครับ
ครับ
คะ
ฝากเป็นแรงใจให้พี่ชายนะครับอีกคนหนึ่งด้วยนะครับพี่ต้าสาธุ
ใช่นอนไปเช็ด
สวัสดีครับขอบคุณ
ครับผม
ตัวเสร็จแล้วค่ะ
ครับ
โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวจังสิท้ายให้ชมเรื่อยๆครับอ้าย
การที่เป็นไข่ว่าใจเหรอเจ้าคะ
เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวขอตามไป
ถ้าเบิ่งผลงานอาจารย์ต้าอยู่เด้
ครับ
แม่นบอแคมปัส
รอดูรอดูอยู่
ไม่ ผลงานอันนี้เด้ผลงานทายไปภาคไปแล้วนะ
เออ
ถ้าเบิ่งอยู่ได้อ้าย
เออ
ในการเดินทางนี่
เรามันสาย creator อยู่แล้ว
ตอนนี้ผม
creator creative อยู่แล้วนี่
ตอนนี้ผมไม่ได้มีโทรศัพท์ดีๆถ่ายเหมือนเพื่อนแต่ก็
นี
ฝากแม่ๆด้วยนะ
่ ออกลูกอ้อนแล้วเนี่ย
ออกลูกอ้อนนะโอ
เออ
ไม่
เค
แต่ก็จะ
เวลาไปถึง
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวทายเบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ดวงดาว ไม่หมด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอเค
เดินทางปลอดภัยนะพี่
น้ำตาลเป็นไข้เหรอ
น้ำตาลไม่สบายครับ
ไปไม่ได้เลย
ตัวร้อนมากเลยใช่
แม่ว่าอยู่บ่คือหนาคือ
แมน
บ่ยิ้มบ่แย้มแม่นึกว่า
จ้ำหน้าผากมึงแบบร้อนมาก ดีแล้วให้น้องพักผ่อนดีกว่า
แต่งหญิงได้มากนะเมื่อคืนอ่ะ
สวยไหม
ได้มากค่ะ
ขอบคุณครับ เต้าแก้มเต้าแก้ม กินอะไร
ไปเขานอนกันฮะ
ใครเข้านอนกันโอเค
ขวด
แวะปั๊มเก่าปั๊มเดิมครับผมหลังจากบ่ได้แวะมาโดนโดนคิดฮอดบรรยากาศเด้ สวัสดีพี่โอ๊ตนะฮะ
สวัสดีครับ
เห็นพี่โอ๊ตไปกดไลค์เพจอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ
อยู่ไหนอ่ะ
กดไลค์รูปสาวๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หาอย่าบัตรมึง
เดี๋ยวเมียพี่รู้
โอ
รู้แน่นอน้ในคลิปนี้
<laughs> เอาพี่น้องครับเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะครับทุกคน เราเดินทางไปเจอกันที่อ่อนนุช86นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้กินข้าวไงที่บ้านพัก ก็เลยต้องหาอะไรกินหน่อย
ทางก็จะแย่ๆนิดนึง
แย่ๆแบบไหนอ่ะ
แบบ ห้าง
<laughs> เดี๋ยวผมเลือกอะไรกินก่อนนะครับ
ได้อะไรเนาะสองเก้า
เนี่ยออกกล้องนี่ได้อะไรกินเนาะวันนี้
มาเด้อพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ซื้อเนื้อเป็นตาแล้วค่ะเนาะ รถเนาะค่ะเนาะ
จานตา
มาเลยครับ มาเลยจ้าพี่น้อง
<laughs>
มื้อนี้ได้น้ำเต้าหู้จ้า
เออ
กินแบบรักษาสุขภาพจ้า
เออ ไอต่อมคนเก่าคนเดิม
บอกเอาใส่นี้เนี่ย
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมหายังกินก่อนครับ ตอนนี้ก็ ซื้อของเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้หมูปิ้งนะครับ แล้วก็ ไก่เทริยากิ ครับ แล้วก็ น้ำนะครับไว้กินตามทาง เดี๋ยววันนี้จะซื้อกินยาแก้แพ้ไปหน่อยรู้สึก เหมือนจะ น้ำมูกนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่ อ่อนนุช เห็นบรรยากาศนี่ก็คิดฮอดหมู่อยู่พี่น้อง ว่าจะบ่เว้าก็อดเว้าบ่ได้ คิดฮอดอยู่เดะ หมอลำทางอุบลคันผ่านมาเบิ่งก็ คอมเมนต์กันแหน่เด้อนะครับแม่ๆพี่ๆคนไหนคิดฮอดคือกันก็คอมเมนต์แหน่ นะครับเนาะ แต่กี้ก็เฮฮาเนาะแต่ก็เข้าใจ มีพบก็ต้องมีจากเนาะ โอเคครับทุกคนก็ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ จอดแวะกินข้าวนะครับ ที่ ปากช่องไฮเวย์นะครับ ทานข้าวครับ ได้พะแนงเนื้อ ครับ นั่งทานอยู่กับ ทีมงานอาจารย์ดนตรีนะครับ ร้านประจำ ร้านประจำปั๊มประจำครับสิมาจอดตรงนี้ตลอดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็ถึงที่ อ่อนนุช86นะครับ วันนี้แสงทองฟินแลนด์ เต็มวงเต็มเวทีพี่น้องครับ อ๋อเต็มวงแต่ว่าเวทีกลาง แล้วก็น้องแคมปากำลังแต่งหน้านะครับกับพี่ทีมก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว
ใช่
ด้านนี้ก็กำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ อยู่ใต้เวทีพี่น้องอยู่ใต้เวทีนะครับ ขออย่างเดียววันนี้ฝนอย่าตกก็เพียงพอนะครับผม
แดดออกแล้วนะแป๊บหนึ่ง
แดดออกแบบนี้กลัว น่ากลัวกรุงเทพยิ่งน่ากลัว
อยากเต้นโซ่วงน่ะ
จัดไปเจ๊
สวัสดีค่ะนางใต้ห้านค่ะ
นางไต้ฮาน พี่แพรรี่นะครับตลกสาวแสนทองฟินแลนด์ อันนี้ก็การเป็นการออกงานตั้งแต่ปิดฤดูกาลไปนะครับ ประมาณสักเกือบ เดือน2 เดือน2-3 เดือนแหละ แต่ว่าเราก็มีไลฟ์สดที่บ้านอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ออกมาทำการแสดงนะครับ อยู่ที่อ่อนนุช86นะฮะครับผม
อ่อนนุช86
แมน โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวผมรอคิวแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าแล้วจังไดหาชมว่า มันจะรออยู่บ่ นะฮะ <laughs> บอสแพลวก็มาเรียบร้อยแล้วครับ บอสแพลวพิลุซี่นะครับ รอบนี้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้มานะครับ มีแต่บอสแพลวนะครับ แล้วก็ลูกๆทีมงานแสงทองฟินแลนด์ครับผม บอสเฮาคืองามแต่ว่า ครับ <laughs> สวัสดีครับ คอปอเก็บเดี๋ยวนี้ทำอะไรอ่ะ <laughs>
สะของเล่นมันเล็กหน่อย
สะของเหรอ อุ้ยภาพสวยมาก
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ตอนนี้ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ในการลงหน้าลงผิวครับผม
เอออันนี้แสงได้อยู่นะ
แสงได้แสงสวย
ที่
ขั้นตอนแรกก็จะลงครีมลงผิวหน้าก่อนนะครับทำให้ เวลาแต่งหน้าจะก็เครื่องสำอางก็จะเข้าหน้ามากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ลงรองพื้นนะครับ
น้องตาลไม่ได้มานะคะน้องตาลป่วยนะคะ รอชมหน้าจอจ๋าส่งกำลังใจของลูก
อยู่ในขั้นตอนการลงหน้าเหรอ
ใช่ ลงสีตา
โอเคแล้วนะ ก็เริ่มจะโอเคมากขึ้นนะครับ หน้าตาเราก็จะมีสีสันมากขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อร่อยจังเลยลิฟต์เนี่ย <laughs> ตอนนี้หน้าเราก็มีมิติมีสีมีสันเรียบร้อยแล้วนะครับ เนรมิตโดย พี่ทีมช่างทีมนะครับ ส่วนเรื่องทรงผมก็เดี๋ยวจะไปทำกับพี่แน็กไม่มีอะไรมากก็เก็บให้มันเข้านี่เฉยๆ จริงๆไม่ทำก็ได้นะ <laughs> ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ให้วินเนอร์ด้วยนะครับ ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ ทุกท่านด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แม่แม่ FC บ้านฮักน้ำตาลก็มาเยอะนี่แม่แม่ FC มี ซาลาเปานะแล้วก็เครื่องดื่มจากบ้านฮักวินเนอร์นะครับ อะไรครับแม่ เนื้อสวรรค์เนื้อสวรรค์ขอบคุณครับ แล้วทำเองเหรอครับแม่ แม่ฝนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หายงอนยังแม่
งอนใครอ่ะ
<laughs>
นี่จะตัดขาดออก
อุ้ย ไม่ให้ตัดหรอก
เราไปรักคนอื่น
โอ้โห วันนี้มาเสื้อทีมด้วย
ไม่รักคนอื่นเราไม่รัก